วันนี้ผอมาจะพาทุกคนมาดูรถยนต์ซีดานระดับตำนานอีกรุ่นหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากในญี่ปุ่นและยังครองใจสายแต่งรถในไทย นั่นก็คือ Toyota Mark X รถที่หลายคนยกให้เป็นตัวแทนของความพรีเมียม ความแรงและความสมดุลระหว่างความหรูหรากับความสปอร์ต Toyota Mark X ถือว่าเป็นรุ่นที่ต่อยอดจาก Toyota Mark ไอ ไอ ที่โด่งดังในยุค เก้าสิบ เอส จนกลายมาเป็นรุ่นที่นักขับทั่วเอเชียให้ความสนใจ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Toyota Mark X โดดเด่นด้วยสัดส่วนตัวถังที่ยาว โปร่งและมีเส้นสายที่ดุดันพอสมควรไฟหน้าออกแบบทรงเรียวคมแบบโปรเจคเตอร์ ให้ความรู้สึกหรูหราแต่ยังแฝงความสปอร์ต กันชนหน้ามีช่องดักลมขนาดใหญ่เพิ่มความดุดันเมื่อมองจากด้านหน้า ตัวถังด้านข้างมีเส้นคมชัดวิ่งตั้งแต่ซุ้มล้อหน้าจรดท้าย ทำให้รถดูเพรียวและพรีเมียมขึ้น ส่วนล้อเดิมจากโรงงานก็มาในสไตล์ที่หรูแต่หลายคนในไทยก็มักจะเปลี่ยนเป็นล้อแต่งขนาด สิบแปด หรือ สิบเก้า นิ้วเพื่อเพิ่มความสวยและสมรรถนะด้านท้ายของ Mark X ถือว่ามีเอกลักษณ์มากไฟท้ายออกแบบเป็นรูปทรงเรียวยาวตัดกับฝากระโปรงท้าย ดูมีมิติและให้ภาพลักษณ์ที่จริงจัง ท่อไอเสียคู่ซ้ายขวายิ่งทำให้รถคันนี้ดูพร้อมซิ่งขึ้นไปอีก เมื่อมองเข้ามาด้านใน Toyota Mark X ก็ยังคงความหรูหราในแบบฉบับซีดานระดับสูงของ Toyota ภายในห้องโดยสารออกแบบเน้นความกว้างขวาง เบาะนั่งกว้างและนุ่มสบายเหมาะทั้งการนั่งโดยสารและการขับทางไกล แผงคอนโซลถูกจัดวางอย่างลงตัวใช้วัสดุคุณภาพดีที่ให้สัมผัสหรูหรา พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสามก้านที่กระชับมือ มาพร้อมกับระบบควบคุมเครื่องเสียงและระบบต่างๆได้สะดวกหน้าปัดเรือนไมล์แบบอนาล็อกพร้อมจอแสดงผลตรงกลาง ให้ความรู้สึกหรูผสมสปอร์ตได้อย่างลงตัวระบบแอร์แยกซ้ายขวาเพื่อความสบายของผู้โดยสาร ส่วนเบาะหลังก็ออกแบบให้รองรับผู้โดยสารได้เต็มที่ นั่งสบายไม่อึดอัดและยังมีที่วางแขนตรงกลางเพิ่มความหรูอีกด้วย พูดถึงเรื่องขุมพลัง Toyota Mark X ขึ้นชื่อเรื่องเครื่องยนต์ที่ให้ทั้งความแรงและความทนทาน รุ่นยอดนิยมคือเครื่องยนต์ วี หก ขนาด สองจุดห้า ลิตร รหัส สี่ จี อาร์ เอฟ เอส อี ให้กำลังสูงสุดประมาณ สองร้อยสิบสอง แรงม้าแรงบิด สองร้อยหกสิบ นิวตันเมตร ซึ่งถือว่าแรงใช้ได้สำหรับรถซีดานขนาดกลาง และยังมีตัวเลือกเครื่องยนต์ สามจุดห้า ลิตร วี หก รหัส สอง จี อาร์ เอฟ เอส อี ที่ให้กำลังสูงสุดเกือบ สามร้อยยี่สิบ แรงม้า แรงบิดทะลุ สามร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร ขับสนุกเร่งแซงมั่นใจ และยังคงความนุ่มนวลแบบเครื่อง วี หก ของ Toyota ระบบเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดที่ตอบสนองได้ดีขับลื่นไม่สะดุดระบบช่วงล่างด้านหน้าแบบแม็กเฟอร์สันสตรัทและด้านหลังแบบมัลติลิงก์ให้การทรงตัวที่ยอดเยี่ยมเมื่อเข้าโค้งถือเป็นหนึ่งในข้อเด่นของ Mark X ที่สายขับชื่นชอบ สำหรับการขับจริง Toyota Mark X ให้ feeling ที่ผสมผสานระหว่างความนุ่มนวลกับความสปอร์ต การเก็บเสียงถือว่าดีนั่งทางไกลไม่เมื่อย และเมื่อกดคันเร่งก็มีแรงตอบสนองที่เร้าใจ เสียงเครื่องยนต์ วี หก ก็มีเอกลักษณ์ที่หลายคนหลงรักอีกทั้งยังเป็นรถที่สายแต่งนิยมเอาไปทำทั้งแนว วี ไอ พี และแนวซิ่งเพราะโครงสร้างและเครื่องยนต์รองรับการ modify ได้ดีมาก เรื่องความปลอดภัย Toyota Mark X ก็มาพร้อมกับอุปกรณ์มาตรฐานครบครัน ไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัยรอบคัน ระบบเบรก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี และระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี ถือว่าให้ความมั่นใจทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร สำหรับราคาของ Toyota Mark X ในตลาดปัจจุบันมือหนึ่งในญี่ปุ่นตอนออกใหม่เคยมีราคาอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า ถึง สี่ ล้านเยนขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่นแต่ในตลาดมือสองบ้านเราราคาจะอยู่ที่ประมาณ สี่แสนห้าหมื่น บาทไปจนถึงราวๆ เก้าแสน บาทแล้วแต่ปีผลิตและสภาพรถซึ่งถือว่าคุ้มค่าเพราะคุณได้ทั้งความหรู เครื่องแรงและฟีลลิ่งการขับที่ดีมาก สรุปแล้ว Toyota Mark X เป็นรถที่ตอบโจทย์คนที่อยากได้ซีดานที่หรูหรา ขับสบายแต่ยังมีความแรงและความสนุกในการขับแบบสปอร์ต อีกทั้งยังเป็นรถที่แต่งได้หลากหลายสไตล์ จะทำแนวผู้บริหารหรูๆหรือแนวซิ่งญี่ปุ่นก็เข้ากันทั้งหมด ใครที่กำลังมองหารถมือสองคุ้มค่า และอยากได้รถที่มีความเป็นเอกลักษณ์ Toyota Mark X น่าจะเป็นตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม